ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook Socialcam แล้วก็ เอส วาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็คือว่าคลิปนี้เนี่ย จะเรียกว่าคือตื่นมาใช่ไหม แล้วก็ follow กระป๋อมกระอองกระอ่องกระปอมของดิฉันอยู่นะคะ แล้วก็ได้เห็น status status หนึ่งซึ่งแบบก็ติดตามมานานแล้วแหละไอ้เรื่องที่เขามีปัญหากันหรืออะไร เราก็ไม่รู้อะนะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนในอะแล้วก็อย่างก็คือมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะเนาะเป็นเรื่องของความรักอะมันพูดยากอะนะ แต่ว่าคือวันนี้ได้เห็น status นะคะที่เอ่อที่ปอมโพสต์เนาะแล้วก็ดูแล้วก็รู้สึกแบบว่าเออเราอ่านแล้วรู้สึกแบบ โอ้ โล่งอกนะมันน่าจะกลับมาดีกันได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งแบบเราติดตามมานานแล้วเรื่องนี้แต่เราไม่อยากจะออกมาพูดอะไรเลย เพราะว่าเราเข้าใจอะว่าเรื่องของคนสองคนน่ะเราเขาก็คงไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งด้วยหรือว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเจออะไรผ่านอะไรกันมาบ้าง หรือแบบว่า รักกันยังไงทะเลาะกันยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะเราก็ขอแค่เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวแล้วกันเออก็เป็นกำลังใจให้แต่ว่าอยากให้กลับมารักกันเนาะถ้าไม่ถ้าไม่กลับมาดีกันเนี่ยกระป๋อมกระอองกระอ่องกระปอมของฉันน่ะมันก็จะไม่ใช่เข้าใจป่ะมันต้องสองคนมันถึงจะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็อ่ะคุณแม่มีอะไรฝากบอกคะ
ก็อยากจะฝากกับน้องกระป๋องกระออมกระอ่องกระปอม <laughs> ก็อยากฝากถึงน้องปอมกับน้องอ๋องนะคะว่าเออคือคุณแม่ก็ไม่รู้อะไรตื้นลึกหนาบางนักหรอกนะคะแต่คือคือในฐานะที่คุณแม่อาจจะอายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่จะกำลังจะบอกน้อยกว่าแล้วก็แบบว่าจะจะแบบว่าบอกว่าอืมไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นให้เราให้เราคิดเยอะๆให้เรานึกถึงวันดีๆให้เรานึกถึงสิ่งดีๆที่เราแบบว่าเออเคยทำด้วยด้วยกันเคยมีต่อกันอะไรแบบเนี้ยก็คุณแม่ไม่รู้ว่าส่วนตัว อ่าจะอะไรยังไงแต่คือก็รู้ว่าเหนื่อยทั้งคู่นะคะก็อ่าบางทีก็ ก็ให้กำลังใจอ่ะเออก็คือหนักเอาเบาสู้นะนะแล้วก็แบบว่าคิดให้มากๆอ่าให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็เหนื่อยก็รู้ก็พักบ้างเนาะเพราะว่าเท่าที่รู้มาเออก็ก็อย่างที่น้องปอมอ่ะก็ได้เคยบอกไว้ว่าว่าเออเหนื่อยมากๆแต่ก็แบบว่าอยากจะให้สู้ๆอะค่ะแล้วก็มีอะไรมาระบายให้คุณแม่ฟังได้นะคะคุณแม่ยินดีรับฟังเสมอ
เออแล้วก็มีอีกหลายคนที่ที่อยากจะให้เขารอเนาะ
นะคะ อืม ใช่คุณแม่ก็ลุ้นอยู่นะลุ้นว่าแบบว่า
เออนี่ก็ลุ้นตั้งนาน
ว่าเอ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบแอบลุ้นว่าคงไม่หรอกเราก็คิดว่าไม่หรอกเพราะว่าดูจากน้องทั้งคู่แล้วแบบว่าน่าจะมีความสัมพันธ์หรือว่าความ
ผูกพัน
ผูกพันกันมากอ่ะเออก็ไม่น่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ขอให้แบบว่าเข้าใจกันแล้วก็หันหน้าเข้าหากันคุยกันแล้วก็มีอะไรคุยกันอ่ะเออพูดง่ายๆมีอะไรก็คุยกันแบบตรงๆอ่ะเนาะแล้วก็แบบว่าอะไรเดีย
คนเรามันก็ต้องมีความผิดพลาดบ้างอะเนาะ
ใช่แล้วก็เข้าใจอ่ะเวลาเหนื่อยเว้ยเวลาเหนื่อยอ่ะบางทีเหนื่อยทั้งคู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะแบบว่ามีอาจจะมีปากเสียงกันบ้างอันนี้เราก็เข้าใจแต่ไม่รู้เขาจะมีกันหรือเปล่านะแต่ที่พูดเผื่อไว้ว่าแบบบางทีอ่ะเราเหนื่อยหรือละมันอะไรหนักๆเข้ามาเนี่ยบางทีก็อาจจะแบบว่าไปลงที่อีกคนนึงหรืออะไรประมาณเนี้ยมันก็อาจจะมีบ้างเอออาจจะขัดหูขัดตาไป
มันก็จะขัดหูขัดตาไปหมดเพราะว่ามันหงุดหงิดอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอย่างเงี้ย
ใช่เออแต่ก็อยากจะให้นึกถึงสิ่งที่ผ่านมาสิ่งดีๆที่แบบว่าที่มีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็ดีใจด้วยที่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าทุกๆคนในโลก Socialcam หรือว่าในเนี้ย Facebook อะไรพวกเนี้ยก็คงจะดีใจเหมือนกันทุกคนน่ะเพราะว่าทุกคนเขาก็รักทั้งน้องป๋อมเอ้ยน้องปอมและน้องอ๋องโอ้
เห็นปะถ้าขาดไปคนหนึ่งไม่ได้
เออใช่อะไรอย่างเงี้ยถ้าขาดไปคนมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ใช่อ่ะนะเออก็ดีใจด้วยแล้วก็สู้ๆแล้วก็ขอให้เอ่อ
เออ กลับมารักกันเร็ว
กลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะคุณแม่เชียร์สู้ๆค่ะ
ๆโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ